ศาสตราจารย์นายแพทย์ธีรวัฒน์ เหมจุฑา ผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่ คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กเกี่ยวกับการปลูกฝี โดยระบุว่าข้อมูลจากคุณหมอรายหนึ่งพบว่าคนปลูกฝีกันไข้ทรพิษกันฝีดาษลิงได้ ภูมิอยู่นาน แปดสิบแปด ปี ซึ่งเรื่องนี้น่าสนใจมากเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันจากการปลูกฝีใน เอ็ม เจ Med หรือ American Journal of Medicine ปี สองพันแปด ทำการวัดระดับภูมิคุ้มกันต่อฝีดาษและความสามารถในการป้องกันโรคในประชากร สองร้อยสี่สิบหก คน โดย สองร้อยเก้า คนเคยได้รับการฉีดวัคซีนฝีดาษอย่างน้อย หนึ่ง ครั้งเมื่อ สิบสามถึงแปดสิบแปด ปี โดยเจาะเลือดเก็บไว้ตรวจเป็นระยะมาก่อนโดย เก้า คนมีประวัติเป็นฝีดาษตอนเด็ก ยี่สิบเก้า คนไม่มีประวัติการติดเชื้อ หรือได้รับวัคซีนฝีดาษ พบว่าระดับภูมิคุ้มกันต่อฝีดาษไม่ลดลง แม้ในกลุ่มได้รับวัคซีนมาแล้ว แปดสิบแปด ปี รวมถึงระดับ เอ็น เอ บี และยังพบอีกว่าไตเตอร์ของระดับภูมิคุ้มกันที่สามารถป้องกันการติดเชื้อฝีดาษได้คือ สามสิบสอง ซึ่งมีคนไข้มากกว่า เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่มีระดับภูมิคุ้มกันระดับนี้ อย่างไรก็ตามการศึกษานี้พบว่าส่วนใหญ่คนที่เคยปลูกฝีสามารถมีระดับภูมิคุ้มกันที่ป้องกันโรคฝีดาษได้นานถึง แปดสิบแปด ปี โดยไม่ขึ้นกับจำนวนครั้งที่ฉีดวัคซีนกระตุ้น เพราะคนที่ได้รับวัคซีนกระตุ้นก็ไม่ได้มีระดับภูมิคุ้มกันที่สูงกว่าคนที่ฉีดเพียงแค่ครั้งเดียว อย่างมีนัยสำคัญ